นี่มาดูนะครับที่โรงงานผลิตปุ๋ยภูตะวันนะครับ นี่ปุ๋ยจะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หมักครบ1 ปีเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะผลิตแล้ว นะครับ ดูนะครับเยอะนะครับเครื่องจักรเยอะมากนะครับ โรงงานนะครับลงทุนไปประมาณ700 ล้านแล้วนะครับเกือบ800 ล้านนะครับนี่ก็ โรงงานของการผลิต นะครับ ดูเลยนะครับดูเลย นะครับ ดูเต็มๆนะครับนี่เป็นปุ๋ยภูตะวันนะครับที่เรา นะครับผลิตส่งพี่น้องทั่วโลก นะครับเป็นโรงงานปุ๋ยภูตะวันนะครับตรงนี้ นะครับที่เครื่องจักรที่กำลังผลิตอยู่นะครับ เครื่องจักรที่กำลังผลิตอยู่ นะครับตอนนี้ นะครับเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานและนี่เครื่องจักรใหม่ นะครับ นี่ดูนะครับว่าสต็อกเรามีเป็นแสนแสนตันนะครับไม่ต้องกลัวว่า โรงงานผลิตไม่ทัน นะครับเรามีสต็อกเยอะนะครับตอนนี้เป็นแสนแสนตัน ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผลิตไม่ทัน นะครับขอให้ขายทันอย่างเดียวนะครับไม่ต้องกลัว และตอนนี้เครื่องจักรติดตั้งใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับก็ฝากท่านด้วยนะครับ กดติดตามได้ในช่อง YouTube ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมครับ